ประวัติการสร้างพระพุทธนฤมิตโชค จากหนังสือ กฎแห่งกรรม ธรรมปฏิบัติ เล่มที่สาม ท่านพระครูภาวนาวิสุทธิ์แห่งสำนักวิปัสสนา วัดอัมพวัน จังหวัดสิงห์บุรี ท่านได้สร้างพระเครื่องโดยให้ชื่อว่า พระพุทธนฤมิตโชค เป็นพระนั่งสมาธิอยู่ในพื้นฐานรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบหนึ่ง อีกแบบหนึ่งเป็นพระปางประทานพรแบบอินเดีย ยกมือขวาประทานพร ทั้งสองแบบองค์พระนั่งใต้ต้นอัมพฤกษ์หรือต้นมะม่วง อันหมายถึงนามของวัดอัมพวัน อันเป็นสถานที่อุบัติพระนี้ ภายใต้ฐานที่นั่งประทับ มีรูปพระธรรมจักรกับรูปกวางหมอบ หมายถึงการประกาศธรรมของพระพุทธเจ้ากำลังเริ่มจะหมุนต่อไป เพื่อความรู้แจ้งเห็นจริงในพระเครื่องที่สร้างขึ้นมานี้จึงขอนำเรื่องประวัติความเป็นมาสำหรับท่านที่เคารพนับถือ เพื่อให้ได้ศึกษาเพิ่มพูนศรัทธาในองค์ผู้สร้าง ย่อมเป็นที่ทราบกันอยู่ทั่วไปว่า พระเครื่องรางของขลังต่างๆนั้น เป็นที่นิยมนับถือของคนไทยชาวพุทธมาแต่โบราณ สำหรับมีไว้ประจำตัว เพื่อเป็นที่พึ่งทางใจ ทำให้ใจอบอุ่นทั้งเพื่อเป็นสิริมงคล ขจัดปัดเป่า สิ่งที่ตนไม่พึงปรารถนาให้ห่างไกล เป็นสัญลักษณ์เครื่องหมาย ให้เห็นว่าผู้นับถือ เป็นผู้เทิดทูนพระพุทธองค์ ซึ่งเป็นศาสดาเอกในโลก ผลแห่งการอภิวาทนั้น ย่อมอำนวยให้สำเร็จในสิ่งที่ตนปรารถนา นอกจากนั้น พระเครื่องรางยังช่วยเผยแผ่ผดุงส่งเสริม พระบวรพุทธศาสนา ให้เจริญรุ่งเรือง ฟุ้งขจรสืบต่อไปในอนาคต มูลเหตุนี้เป็นที่ตั้ง บวกกับผลแห่งการรบเร้า กระตุ้นเตือนของบรรดาศิษยานุศิษย์ทั้งหลาย เป็นพลังดลใจ ให้ท่านพระครูได้เกิดเมตตากรุณาธรรม เสียสละเวลารวบรวมแร่และผงวิเศษจากแหล่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆด้วยความวิริยะอุตสาหะอย่างยอดเยี่ยม ยากที่ปุถุชนคนธรรมดาจะกระทำได้ นำมาคลุกคลีการผสมบท ปลุกเสกเป็นรูปพระพิมพ์ขึ้น เมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้ ร้อยสิบเอ็ด อันเป็นฤกษ์งามยามดีที่ให้ปฏิสนธิการอุบัติขึ้นในโลกของพระพุทธนฤมิตโชค จุดประสงค์ในขั้นแรกนั้น พระคุณเจ้าท่านดำริจะสร้างพระอุโบสถใหม่ จะนำพระนี้เข้าบรรจุไว้ในฐานชุกชี ใต้แท่นพระประธาน เพื่อสืบอายุพระพุทธศาสนา มิได้มุ่งหมายที่จะจำหน่ายจ่ายแจก หาผลประโยชน์ด้วยประการใดทั้งสิ้น แต่เมื่อทำสำเร็จเป็นองค์พระขึ้นมาแล้ว มีนักปราชญ์บางท่านสามารถทราบล่วงรู้ถึงสรรพคุณ ว่าองค์พระนี้มีพุทธานุภาพดีเลิศ ไม่ควรจะนำของดีเช่นนี้ไปฝังดินจมทรายเสียหมด แนะนำให้แบ่งส่วนแจกจ่าย แก่สาธุชนผู้ใจบุญ ที่มาช่วยบริจาคการสร้างพระอุโบสถไว้สักการะบูชาบ้าง เมื่อเป็นเช่นนี้ พระคุณท่านจึงตกลงใจคล้อยตาม คือแจกจ่ายส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งจะบรรจุไว้ตามเจตนาเดิม แบบและขนาดของพระพิมพ์นั้น เดิมทีตั้งใจทำเพียงแบบและขนาดเดียว คือเป็นพระปางสมาธิ เกศเปลวเพลิง นั่งประทับใต้ต้นมะม่วง บนฐานบัวหงายแนวตรง ใต้ฐานด้านหน้าเป็นรูปพระธรรมจักร มีกวางหมอบสองตัว กรอบสี่เหลี่ยมผืนผ้า ขนาด สองจุดสี่ คูณ สามจุดเจ็ด ด้านหลังมีตัวอักษรจารึกว่า วัดอัมพวันสิงห์บุรี เมื่อนำพระแบบที่หนึ่งไปให้ช่างที่พระนครแกะพิมพ์ และทดลองพิมพ์แบบสำเร็จ ส่งมาให้ดูเป็นตัวอย่าง จะเป็นเพราะเทพเจ้าเข้าดลใจ หรืออย่างไรก็เหลือสันนิษฐาน พลันก็นึกอยากได้ พระปางประธานพรทรงอินเดีย ซึ่งมีแบบอยู่แล้ว นึกตำหนิแบบที่หนึ่ง ว่ารูปกวางหมอบที่ทำไปแล้วนั้น ยังไม่เป็นที่พอใจ คิดไว้แต่ในใจ ว่าพรุ่งนี้จะเดินทางเข้าพระนคร ให้ช่างแก้ไข และทำแบบใหม่ วันรุ่งขึ้นจึงเดินทางเข้าพระนคร พร้อมกับผู้ติดตามอีกหลายท่าน เมื่อไปถึงยังมิทันพูดอะไร นายช่างบอกว่า เมื่อคืนผมนอนไม่หลับตลอดคืน เฝ้าแกะพิมพ์พระให้ท่าน พร้อมกับนำมาให้ดูใหม่ พอท่านพระครูเห็นเท่านั้น ถึงกับขนลุก นี่อะไรกัน เหตุใด ช่างทำเหมือนกับที่คิดไว้ไม่ผิดเพี้ยน ประจักษ์ต่อหน้าผู้ติดตามทุกคน จึงตอบนายช่างไปว่า ที่มานี้ก็เพื่อจะให้ทำแบบนี้แหละ จึงตกลงให้ทำพิมพ์ที่สองขึ้น นับว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่ทุกท่านควรทราบไว้ พระแบบที่สองนั้น เรียกว่า ปางประทานพร เกศบัวตูม มีอักษรขอมสองแถวในทางดิ่ง นั่นคือหัวใจพรพระแปดบท หรือหัวใจของบทพาหุง พา มา นา อุ กะ สะ นะ ทุ ส่วนนอกนั้นมีลักษณะเหมือนแบบที่หนึ่งทุกอย่าง แต่มีขนาดเล็กกว่า เนื้อพระทั้งหมดเป็นผงผสมแร่ เคลือบน้ำมันสีตาลอ่อน บางองค์มีสีเขียวปะปนบ้าง เนื้อของพระพิมพ์แกร่งมาก ผงวิเศษที่นำมาผสมพระพิมพ์ครั้งนี้มีสิบหกอย่าง ที่พระคุณเจ้าไปนำมาด้วยตนเอง หนึ่ง แร่เศรษฐีป้อมเพชร ได้จากจังหวัดกำแพงเพชร แดนเศรษฐีแต่โบราณ สอง แร่ทรหด ได้จากถ้ำเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ สาม แร่เม็ดมะขาม ได้จากเจดีย์วัดปราสาท เจดีย์หักบ้านแป้ง จังหวัดสิงห์บุรี สี่ แร่ขวานฟ้า ได้จากอาจารย์หล่ำ บ้านเตาอิฐ จังหวัดสิงห์บุรี ห้า แร่ข้าวตอกพระร่วง ได้จากจังหวัดสุโขทัย หก แร่ขี้เหล็กไหล ได้จากเขาหลวง จังหวัดนครสวรรค์ เจ็ด แร่สังขวานร ได้จากโพประทับช้าง จังหวัดพิจิตร แปด อิฐดอกจัน ได้จากวัดไม้แดง ค่ายบางระจัน จังหวัดสิงห์บุรี เก้า คดปลวก ได้จากโคกดิน วัดพระปรางมุนี จังหวัดสิงห์บุรี สิบ คดไม้สัก ได้จากดงพญาเย็น จังหวัดนครราชสีมา สิบเอ็ด ขี้ประหลอด ได้จากจังหวัดเพชรบูรณ์ สิบสอง ผงกรุพระ ได้จากวัดพระธาตุ จังหวัดชัยนาท สิบสาม ผงกรุพระ ได้จากหลวงพ่อจาด จังหวัดปราจีนบุรี สิบสี่ ผงกรุพระ ได้จากพระอาจารย์หนึ่งร้อยแปด วัดพรหมบุรี จังหวัดสิงห์บุรี สิบห้า ผงกรุพระ ได้จากพระครูวินิตสุตคุณ วัดเสาธงทอง จังหวัดอ่างทอง สิบหก ผงกรุพระ ได้จากพระครูเปลี่ยน วัดสามปลื้ม จังหวัดพระนคร สิ่งมวลสารศักดิ์สิทธิ์นี้ ท่านพระครูเล่าว่า ได้มาโดยบังเอิญ คล้ายกับมีสิ่งบันดาล ทุกครั้งท่านได้จุดธูปเทียนบอกเล่า ตั้งสัตย์อธิษฐาน ขอเชิญดวงวิญญาณเจ้าของเดิมมาสนทนา และขออนุญาตก็ไม่ขัดข้องแต่ประการใด แต่บางอย่างต้องผจญภัยกับอันตราย ถึงกับต้องเสี่ยงเอาชีวิตเป็นเดิมพัน ดังจะขอนำมาเล่าเพียงบางประการ แทรกไว้ณที่นี้โดยสังเขป เพื่อประดับสติปัญญาตามสมควร เช่น แร่ขี้เหล็กไหล ต้องจุดเทียนเข้าไปในถ้ำมืดแต่เพียงผู้เดียว ซึ่งเต็มไปด้วยอสรพิษ งูร้าย เห็นงูจงอางแผ่พังพาน ท่านก็ตั้งสัตย์อธิษฐาน เอาคุณพระเป็นที่พึ่ง สัตว์เหล่านั้นก็ไม่ทำอันตราย ท่านสังเกตเห็นบนเพดานถ้ำมีสีเขียวระยิบระยับ นั่นคือเหล็กไหลธาตุ ไม่มีใครจะเอาไปได้ เพราะเจ้าของเขาไม่ให้ ขืนเอามาจะต้องเป็นอันตรายแก่ชีวิต จึงเพียงแต่ขูดเอาขี้เหล็กไหลมาเท่านั้น แต่ก็มีอานุภาพสุดประมาณ ส่วนอิฐดอกจันนั้น ปรากฏว่าที่ค่ายบางระจันเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ทุกท่านคงทราบดี โดยเฉพาะอิฐดอกจัน อาถรรพ์นัก มีผู้นำไปบูชา แต่ได้เกิดความเดือดร้อน จนต้องนำกลับมาคืนที่เดิม ท่านพระครูได้อธิษฐานขออนุญาต ก็ได้รับอนุญาตด้วยดี โดยมาก อิฐแผ่นหนึ่งจะมีดอกจันสามดวง แต่ที่พระคุณเจ้าได้มานั้น มีดอกจันถึงเก้าดวง ส่วนของอีกสิ่งหนึ่งที่จะกล่าวคือ แร่เศรษฐีป้อมเพชร สถานที่นี้เมื่อครั้งโบราณนั้น เป็นที่อยู่ของพวกเศรษฐีมากมาย คนรุ่นหลังจะไปทำมิดีมิร้ายก็ถูกสาป อยู่ไม่ได้ ปัจจุบันเป็นที่รกร้าง ไม่มีเศรษฐีเหมือนครั้งเก่าก่อน พระคุณท่านได้ทำพิธีสักการะดวงวิญญาณ ขออนุญาตนำแร่เศรษฐีมาทำองค์พระ ท่านก็ได้รับคำยินยอมจากเศรษฐีเจ้าของเป็นอย่างดี เมื่อได้รับคำยินยอมนั้น แร่ก้อนใหญ่ก็ผุดขึ้นมาเหนือดิน เป็นที่ประหนึ่งว่ามอบให้ นอกจากนั้นมีแร่สังฆวานรอีกจำนวนมาก ที่ได้มาจากโพประทับช้าง ซึ่งเป็นสถานที่ประสูติของพระเจ้าเสือ ความศักดิ์สิทธิ์ของพระเครื่องนั้น มีพุทธานุภาพมาก ทั้งทางมหาโชค มหาลาภ เมตตามหานิยม ทำมาค้าขึ้น แคล้วคลาดปลอดภัย ปลอดภัยจากอันตรายรอบด้าน ขอกล่าวไว้เพื่อบำรุงศรัทธาเพียงเล็กน้อย ตามคำของพระคุณเจ้า ที่เล่าไว้เกี่ยวกับนิมิตต่างๆ กล่าวคือ เมื่อทำองค์พระเสร็จแล้ว จะทำพิธีพุทธาภิเษกตามแบบฉบับ พระคุณเจ้าได้นิมิตว่า มีท่านผู้ศักดิ์สิทธิ์มานิมิตบอก พระนี้ดีอยู่ในตัวแล้ว ไม่ต้องทำพิธีปลุกเสกใดๆทั้งสิ้น เพียงแต่ให้ท่านพระครูนั่งสมาธิบริกรรม แล้วนิมนต์พระสงฆ์สวดธรรมจักร กับพาหุงแปดบท และสวดบารมีสามสิบทิศ ให้ได้หนึ่งร้อยแปดจบก็พอแล้ว จึงมิได้มีการทำพิธีใด ทำการปลุกเสกเพียงสององค์ คือหลวงพ่อแพร วัดพิกุลทอง กับท่านพระครูผู้สร้างเท่านั้น และจากนิมิตฝันนี้เอง จึงเอามาเป็นอนุสรณ์ไว้ในแบบพระเครื่อง คือรูปเสมาธรรมจักร กับคาถาพาหุงแปดอักษร และขนานนามองค์พระนี้ว่า พระพุทธนฤมิตโชค อันหนึ่ง มีเรื่องแปลกที่จะเล่าให้ฟังอีกเรื่องหนึ่ง เมื่อทำองค์พระเสร็จใหม่ๆ ยังไม่ได้มีการปลุกเสก มีโหรหลวงผู้หนึ่งมาขอชมพระ และได้พูดว่า พระนี้ดีอยู่ในตัวแล้ว ผมขอทำบุญกับท่านหนึ่งร้อยบาท ผมขอพระนี้หนึ่งองค์ บอกว่าจะเอาไปเลี่ยมใส่กรอบเดี๋ยวนี้ ท่านพระครูก็มอบพระให้ แต่ไม่ขอรับเงิน เพียงบอกให้มาช่วยกันทำบุญที่วัด ในโอกาสต่อไปจะดีกว่า คาถาที่ใช้ภาวนากำกับ ทุกครั้งก่อนที่จะนำพระติดตัวไป จงปฏิบัติดังนี้ ตั้งนะโมสามจบ ให้หลับตา นึกถึงภาพองค์พระเครื่องให้ติดตาจำได้ พร้อมกับอธิษฐานขอพระบารมี ขอให้สำเร็จในสิ่งที่ตนปรารถนา พร้อมกับภาวนาว่า อรหังพุทโธ อิติปิโสภควา นะมามิหัง ในเรื่องการแจกจ่ายพระ พระนี้มีจำนวนน้อย และมีเพียงรุ่นเดียว จะนำเข้าบรรจุส่วนหนึ่ง คงเหลือไว้แจกจ่าย ให้กับผู้ทำบุญร่วมสร้างอุโบสถอีกส่วนหนึ่ง หนึ่งคนจะได้รับแจกเพียงองค์เดียว ขอแทนกันไม่ได้ และจะรับพระได้ เฉพาะต่อหน้าท่านพระครูเท่านั้น หากปรากฏว่า พระนี้มีผู้นำไปจำหน่ายจ่ายแจก นอกจากท่านพระครูและนอกวัด ให้ถือว่าเป็นโมฆะ จะไม่ขอรับผิดชอบใดๆทั้งสิ้น ผู้ที่ได้รับแจกพระไปแล้วนั้น ย่อมได้รับคุณค่ามหาศาล ความศักดิ์สิทธิ์ขึ้นอยู่ที่ใจของท่าน ต้องมีใจเป็นกุศล อย่านำพระไปใช้ในทางทุจริต ต้องปักใจมั่น หมั่นรำลึกอย่างจริงใจ เด็ดเดี่ยว กล้าผจญอย่างอาจหาญ ไม่สะทกสะท้านหวาดเสียวอะไรทั้งสิ้น พระเดชพระคุณหลวงพ่อจรัญ ท่านได้เคยอุปมาไว้อย่างน่าฟังว่า หม้อแบตเตอรี่ ถึงจะอัดกระแสไฟไว้อย่างดี ถ้าสิ่งที่จะมารองรับไม่ดีแล้ว ก็ไม่มีความหมาย ขอผู้รู้จงช่วยวิจารณ์ และนำพระเครื่องของพระคุณท่านไปใช้ให้สำเร็จประโยชน์ ถูกต้องตามทำนองคลองธรรม ในปัจจุบันจะเห็นได้ว่า มีผู้นิยมเช่าพระเครื่องจำนวนมากกว่าสมัยก่อน บางองค์มีราคาเรือนหมื่นเรือนแสน แต่ก็หาเช่าไม่ได้ บางครั้งโชคร้ายเสียเงิน แต่ได้ของปลอมมาคล้องคอก็มี บางองค์เก่าจริง แต่ไร้รังสี ไม่มีพุทธานุภาพ พระเครื่องที่ได้สร้างขึ้นใหม่ และได้ทำพิธีปลุกเสก โดยมีพระเกจิอาจารย์ที่ทรงคุณวุฒิ ย่อมมีพุทธานุภาพ ในคราวทำพิธีวางศิลาฤกษ์ พระอุโบสถวัดอัมพวัน เมื่อวันที่ สิบสี่ ถึงวันที่ สิบห้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง ท่านได้แจกพระเครื่องที่มีนามว่า พระพุทธนฤมิตโชค หลังจากนั้นไม่นานนัก ได้มีผู้ประสบอภินิหาร ซึ่งมีเหตุการณ์เกิดขึ้นหลายอย่าง จึงขอให้ท่านได้ลองพิจารณาดู เรื่องที่หนึ่ง ครูสมพงษ์ นามสกุลโพสี อยู่ที่อำเภอพรหมบุรี ท่านได้เล่าว่า วันหนึ่ง เดินทางไปทำธุระแถวข้างบ้าน ได้ถูกสุนัขกัด ปรากฏว่ากัดไม่เข้า เป็นรอยฟกช้ำดำเขียวเท่านั้น เรื่องที่สอง คุณเสถียร สถานพล อยู่ศูนย์การทหารปืนใหญ่ จังหวัดลพบุรี ท่านได้เล่าว่า เมื่อวันที่ แปด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง ได้พาลูกสาววัยสามขวบ ไปบ้านผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง เมื่อเข้าไปในบ้าน มีสุนัขกระโดดเข้ามากัดแขนลูกสาว ตนเองรู้สึกเสียใจมาก ที่พาลูกสาวมาให้สุนัขกัด จะเอาไม้ไล่ตีสุนัขก็ไม่ได้ เพราะเป็นบ้านของเจ้านาย แต่เมื่อได้ดูแขนลูกสาว ก็รู้สึกแปลกใจ เห็นเป็นรอยฟกช้ำดำเขียวเท่านั้น ก็นึกอัศจรรย์ในใจว่า มีพระองค์นี้เพียงองค์เดียว และใส่ไว้ในกระเป๋าเสื้อเชิ้ตของตนเอง ทำไมพุทธานุภาพจึงได้แผ่ไปถึงลูกสาวด้วย เรื่องที่สาม นายประวิทย์ เจ้าของโรงงานทำประตูและหน้าต่าง อยู่จังหวัดกำแพงเพชร ได้พาเพื่อนไปทำธุระที่จังหวัดระยอง ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง และได้เกิดอุบัติเหตุ รถที่ขับไป พลิกคว่ำหลายทอด ปรากฏว่าคนในรถไม่เป็นอะไรเลย รถก็ชำรุดไม่มากนัก จึงได้รีบขับรถมาหาอาจารย์ และขอพระเครื่องนำไปแจกญาติที่กำแพงเพชร เพื่อเอาไว้ป้องกันตัว เรื่องที่สี่ คุณเสถียร จังหวัดลพบุรี คุณเสถียรได้เล่าว่า วิญญาณของเพื่อนเขา ชื่อคุณชาญ ได้ไปหาคุณเสถียรในคืนเดียวถึงสี่ครั้ง ก่อนจะมาถึงครั้งที่สี่ ได้มีเสียงกระซิบสั่งว่า ให้เอาพระเครื่อง หมายถึงพระพุทธนฤมิตโชค ไปไว้ใต้หมอนซะ ประเดี๋ยวเขาจะมาอีก เมื่อเขามาก็บอกเขาด้วยว่า จะทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ ในบัดนั้นเอง วิญญาณของคุณชาญก็มาปรากฏให้เห็น คุณเสถียรพูดอะไรไม่ออก แต่ได้ยินเสียงกระซิบข้างหูอีกว่า พูดกับเขาสิ จะทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ เมื่อคุณเสถียรได้สติ จึงได้พูดตามเสียงกระซิบนั้น ปรากฏว่า ภาพของคุณชาญได้หายไป และไม่ปรากฏให้เห็นอีกเลย จากอภินิหารปรากฏการณ์ต่างๆ ย่อมแสดงให้เห็นแล้วว่า มีอำนาจพระพุทธคุณ บรรจุไว้ในองค์พระอย่างสมบูรณ์ แต่ปัจจุบัน พระเดชพระคุณหลวงพ่อจรัญ ท่านไม่ได้สร้างพระเครื่องอีกแล้ว เนื่องจากท่านพิจารณาเห็นว่า การสร้างคนนั้นสำคัญกว่าสร้างวัตถุ ดังนั้น เวลาส่วนใหญ่ของท่านจะใช้หมดไปกับการสั่งสอน ฝึกอบรมประชาชน ให้มีการพัฒนาจิตใจ ให้มีคุณธรรม รักษาศีล และเจริญภาวนา ลักษณะการเทศน์ของหลวงพ่อจะเป็นแบบปาฐกถาและการบรรยายธรรม ซึ่งเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับการดำรงชีวิตประจำวัน โดยนำเอาหลักคำสอนของพระพุทธองค์ มาอธิบายประกอบ เสียงของหลวงพ่อจรัญจะมีลักษณะดัง ฟังชัด และรวดเร็ว จึงเป็นที่ประทับใจในหมู่ประชาชนทั่วไป โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ข้าราชการในสังกัดกองทัพบก ประวัติการสร้างพระพุทธนฤมิตโชค จากหนังสือ กฎแห่งกรรม ธรรมปฏิบัติ เล่มที่สาม เสียงอ่านโดย แก้วเสียงธรรม